วันนี้เราจะมาดูเรื่องราวของการทะเลาะกันกับความผิดความถูกของภาษาอังกฤษ ใครผิดใครถูก เปิดใจรับฟังและแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันอย่างสร้างสรรค์น่าจะดีกว่านะครับ
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.
From time to time หรือ once in a while สองสำนวนนี้เนี่ยนะครับ sometimes ก็คือบางครั้งบางคราวเนี่ยนะครับ พวกครูสอนภาษาอังกฤษอย่างพวกผมเนี่ยที่โดยเฉพาะออกสื่อใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยนะครับ แล้วมีคนติดตามเยอะเนี่ยเราก็จะมีคนเนี่ยนะครับเข้ามาเปรี้ยวกับเรา หรือเข้ามาทักท้วงกับเรา หรือเข้ามาว่าเรา หรือเข้ามาด่าเราว่า
ที่สอนไปเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะ มันผิดนะ สอนไปได้ยังไง ไม่มีใครก็พูดอย่างนี้มาสอนแบบนี้เนี่ยทำให้ภาษาอังกฤษของพวกเรามันแย่นะ
ผมเนี่ยนะครับก็เจอแบบนี้กันมาบ้างเนี่ยนะครับ แล้วผมก็เคยปรึกษานะครับกับอาจารย์ที่ผมก็รู้จักกันพอสมควร เช่นอาจารย์อาดัมหรือแอนดรูว์บิกส์เนี่ยนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยนะครับโดนรุกรานมาเราก็ต้องมีการโต้ตอบกลับไปก็คือต้องมีการ defend ตัวเองเนี่ยนะครับว่าระดับภาษาอังกฤษของพวกผมเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะผมก่อนแล้วกันนะ ผมเนี่ยนะครับก็เป็นภาษาอังกฤษที่อยู่ในระดับ อี เอ็น แอล อี เอ็น แอล ย่อมาจากอะไรไม่ยากเลยครับ English as a native language ภาษาอังกฤษก็เป็นภาษาแรกที่ใช้ตั้งแต่เด็กๆ เป็นภาษาพ่อภาษาแม่ เพราะพ่อผมเป็นฝรั่งและเป็นครูสอนภาษาอังกฤษด้วยนะครับ อดัมกับแอนดรูก็เป็น English as a native language และอาจารย์สอนภาษาอังกฤษหลายๆคนที่สอนภาษาอังกฤษในประเทศไทยทั้งไทยและเทศ หลายคนก็เป็น English as a native language หลายๆ ครั้งเนี่ยนะครับเราก็จะถูกนะฮะคนในโซเชียลมีเดียเนี่ยตั้งคำถามแล้วก็ทักท้วงนะครับว่าสิ่งที่สอนไปเนี่ยมันผิดนะมันไม่ดีนะมันไม่ใช้กันแบบนี้เนี่ยนะครับและคนที่ทักท้วงเนี่ยนะครับหลายครั้งเนี่ยก็มักจะเป็นคนที่เป็นระดับ อี เอฟ แอล หรือ อี เอส แอล เนี่ยนะครับแล้วก็ทำให้พวกระดับ อี เอ็น แอล อย่างผมเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยเราก็นั่งเสีย self เหมือนกันนะครับเหตุผลระดับต้นๆเลยนะครับที่ทำให้ภาษาอังกฤษของบ้านเราไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควรเนี่ยนะครับก็เป็นเพราะว่าฝรั่งใช่ไหมไม่ใช่ครับเพราะ grammar ใช่ไหมไม่ใช่ครับเพราะการออกเสียงใช่ไหมบางทีก็ไม่ใช่นะครับแต่เป็นเพราะพี่น้องชาวไทยกันเองเนี่ยนะครับไปเสี้ยมไปด่าไปว่าและสิ่งที่น่าตกใจแล้วก็น่าเซ็งเป็ดนะครับก็คือสิ่งที่ไปว่าเขาไปด่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกต้องนั่นเองครับเช่นล่าสุดเลยเนี่ยนะครับผมเนี่ยนะฮะก็สอนไปในวิดีโอผมเนี่ยนะครับว่าเวลาฝรั่งเข้ามาทักทายเนี่ยนะครับ How are you today? How are you doing? อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับวิธีหนึ่งในการตอบเนี่ยนะครับก็ตอบไปได้นะครับว่า I'm good นะครับ I'm good and yourself แน่นอนเนี่ยนะครับทุกคนก็จะเห็นด้วยก็ชอบเนี่ยนะครับและหลายคนเนี่ยที่มีประสบการณ์ภาษาอังกฤษเยอะเนี่ยนะครับ <laughs> ดูหนังหรือเดินทางไปต่างประเทศ หรือพูดคุยกับฝรั่งบนพื้นแผ่นดินโลกใบนี้เนี่ยนะครับเขาก็ได้ยินกันมาเยอะแต่ก็มีบางท่านเนี่ยนะครับที่อาจจะไปเรียนแบบเพี้ยนๆมา หรือไปเรียนมาจากที่ไหน หรือไปเรียนที่ดาวไหนมาเนี่ยนะครับก็มาทักท้วงนะครับว่าพูดแบบนี้มันผิดนะพูดแบบนี้เนี่ยมันไม่ถูกหลักการนะพูดแบบนี้มันคือคนที่ไม่มีการศึกษาระดับสูงนะ I'm good อาจจะไม่ได้เป็นภาษาที่แปลแล้วมันถูกต้องหรือมันใช่เป๊ะๆเนี่ยนะครับ แต่ถ้าคุณจะเอาเรื่องราวของภาษาที่มันแปลแล้วถูกต้องแบบใช่เป๊ะๆเนี่ยนะครับ เอาประโยคง่ายๆที่เขาทักทายกันมาทั่วโลกกันดีกว่าครับ How do you do ถามหน่อยครับ แปลตรงๆซิว่า how do you do เนี่ยแหม เอาไว้ใช้ตอนเจอกันครั้งแรกนะคะ เอาไว้เจอกันตอนทางการนะคะ first time and formal How do you do
How do you do?
ถ้าแปลกันตรงๆเนี่ยนะครับ มันก็จะแปลว่าทำยังไงอ่ะ คุณทำยังไง แต่หลายคนก็จะเข้าใจนะครับว่า how do you do ก็แปลว่าคุณสบายดีไหม เป็นอย่างไรบ้างครับ ใช้ในเหตุการณ์ first time and formal ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าจะใช้หลักการว่า I am good มันแปลกันไม่ได้ มันแปลผิดเนี่ยนะครับ ก็ไม่ถูกต้องครับ เพราะ I'm good ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรนะครับ เขาเรียกว่า colloquial English นั่นเองครับ colloquial English ก็คือภาษาที่เขาใช้กันในการสนทนาทั่วโลก แล้วยอมรับกันได้ แล้วก็ไม่เกี่ยวกับว่าใครศึกษาสูงหรือศึกษาต่ำ เพราะผมเคยเห็นตั้งแต่วัยรุ่นฝรั่งตอบ I'm good ยันด็อกเตอร์ที่จบ พี เอช ดี มาแล้ว ดังนั้นใครที่ทักท้วงผมมาแบบนี้ ผมก็ต้องมีการ defend กลับไป รวมถึงอีกหลายสิบครั้งที่ผมก็โดนเนี่ยนะครับ โดนรุกรานแบบผิดๆแบบนี้นั่นเองครับวันนี้อยากจะบอกเลยนะครับว่าอยากเก่งภาษาอังกฤษเราก็ต้องเป็นคน win-win English นั่นเองครับ win-win ก็แปลอะไร เรารู้เราเก่งเราชนะ เราก็ต้องเผื่อแผนนะครับให้กับคนที่เขาอาจจะยังไม่เก่ง โดยการให้กำลังใจแล้วก็ให้ข้อมูลที่ดี ย้ำกันอีกครั้งนะครับ การที่เราจะแนะนำภาษาอังกฤษให้คนนั้นก้าวหน้าเขาเรียกว่า constructive feedback ก็คือการป้อนกลับไปเพื่อก่อสร้าง หรือพูดง่ายคือติเพื่อก่อ แต่ผมไม่ชอบคำว่าตินะครับ เพราะติมันฟังดูลบแล้ว แต่ฝรั่งคือ constructive feedback constructive แปลว่า construction construct คือก่อสร้าง feedback ก็คือป้อนกลับไปเพื่อไปสร้างต่อได้ แต่คำพูดลบๆในยุคนี้เนี่ยนะครับนะฮะในโซเชียลมีเดียหรือแม้กระทั่งนะครับในชีวิตจริงเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็น win-win feedback นะฮะมันดันเป็น win-lose ครับ win-lose feedback แปลว่าอะไรครับ กูชนะกูฉลาด แต่พวกมึงอะโง่พวกมึงอะไม่เก่ง แล้วพอไปเจอแบบนี้นะครับ ชาวไทยหลาย ๆ ท่าน ก็จะรู้สึกเสีย self ไม่ต้องคุณแล้วครับ ขนาดผมเนี่ยนะครับโดนด่าบางทีผมยังรู้สึกเฮ้ยผมยังถามเมียผมเลยหรือเราจะไปทำอาชีพอื่นได้ไหมเมียผมก็หันมาบอกทำอาชีพอื่นเอาอะไรกินน่ะ ก็เลยต้องมาสอนต่อด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยครับก็เลยต้องมาบอกว่าเราเนี่ยนะครับต้องให้ feedback แบบ constructive feedback ไม่ใช่ destructive feedback ก็คือการป้อนกลับในเชิงไปทำลายล้างนั่นเองครับ แต่อยากจะบอกครับว่าเวลามันมีการเถียงกันแบบนี้นะครับทำไมเราจะต้องทะเลาะกันทำไมชาวไทยจะต้อง win lose คือกูชนะ กูเก่ง มึงโง่ มึงแพ้ อย่าคิดอย่างนี้ได้ไหมครับ เราต้องการจะให้กำลังใจกันน้อง ดังนั้นอยากให้ภาษาอังกฤษในประเทศไทยเนี่ยมันก้าวหน้าต่อไปอย่างเจริญรุ่งเรืองทุกคนในประเทศไทยตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นครูสอนภาษาอังกฤษก็เลิกด่านักเรียนได้ไหมพวกหัวหน้าเจ้านายตามบริษัทก็เลิกด่าลูกน้องได้ไหมพ่อแม่หลายคนก็เลิกด่าลูกหลานได้ไหมผมขอนะครับเนี่ยนะฮะว่าเลิกด่าแล้วมาให้กำลังใจ เพราะไอ้สิ่งที่คุณด่าไป คุณก็ผิดเหมือนกันนะครับ บางครั้ง เช่นเคสเมื่อกี้ที่ผมจะเล่าเนี่ยนะครับก็คือ เมียเนี่ยนะครับไปถามสามีฝรั่งว่า Honey why you not call me last night ซึ่งแน่นอนครับ เจอเพื่อนที่อยู่ในหน่วยจับผิดภาษาอังกฤษแห่งประเทศไทย ฮะ หน่วยอะไรนะ หน่วยจับผิดภาษาอังกฤษแห่งประเทศไทย มีเหรอ หน่วยเนี้ยมีสิครับ เป็นหน่วยลับๆเนี่ยนะครับ ที่เขาอยู่กันตามหลืบตามซอกตามหลังต้นไม้ตามหลังโต๊ะ ตามหลังตู้ เพื่อนซี้เลยครับ เพื่อนซี้เป็นพวก self ego สูงเนี่ย ก็เข้ามาสอยเลยนะครับ สีหน้าก็ไปแล้ว น้ำเสียงก็แย่ แถมคำพูดที่ใช้ก็โอ้โห destructive feedback ไม่ได้เป็น feedback ที่ดีกันเลยเลยทีเดียวเนี่ยนะครับ เขาพูดอย่างนี้ครับ เฮ้ย มีผัวฝรั่งซะเปล่านะ ฮึมยังใช้ภาษาอังกฤษผิดอีกเหรอเนี่ย ผมได้ยินผมยังเหมือนกับ นะครับ แล้วคนที่พูดเนี่ยนะครับก็เหมือน คือเขาคงอยากจะให้ธรณีนั้นสูบออกไปจากจุดเกิดเหตุเลยทีเดียวเนี่ยนะครับนะฮะวันนั้นเนี่ยนะครับ หญิงไทยก็ได้ตอบว่าอ้าวแล้วแล้วถ้าพูดได้ถูกเนี่ย ต้องพูดยังไงวะ เพื่อนที่อยู่ในหน่วยจับผิดภาษาอังกฤษแห่งประเทศไทยนะครับ ก็เลยเสนอไปว่า ถ้าเธออยากจะพูดได้ถูกเนี่ย เธอต้องใช้ why don't you call me last night แส ผมฟังแล้ว ผมได้ยินแล้ว ผมขึ้นเลยครับขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่นางสอนไป มันก็ผิดเหมือนกันครับ เห็นไหมล่ะฮะ ผมก็เลยบอกไปว่า อ้าวเดี๋ยวก่อนนะทำไมเธอไปบอกเขาว่าเขาผิด และแถมวิธีการบอกว่าเขาผิดเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการไปลบหลู่หรือเป็นการไปกดขี่หรือไปกดดัน หรือไปเหน็บแนม หรือไปเหมือนดูถูกเขาเนี่ย ก็บอกเลยก็แหมก็มันผิดไง เพราะว่าที่จริงแล้วมันต้องใช้ why don't you call me last night ไม่ใช่เหรอครับพี่คริส ผมบอกไม่อะเธอก็ผิดเหมือนกันทุกคน อ้าว อ้าว หนังเนี่ยนะครับ มีการหักหักหักในไม่ใช่นั่นขี้ครับ หักมุมนั่นเองนะครับ ผมบอกเธอก็ผิดเหมือนกัน เขาก็เลยบอกครับว่าทำไมครับพี่ต้องใช้ยังไง ผมก็บอกมันถ้าเป็นอดีตแบบนี้ต้องใช้ why didn't you call me last night why didn't you call me last night แล้วนางก็เลยถามบอกว่าแล้ว why don't you call me last night มันใช้ไม่ได้เหรอ เพราะมันก็ถูกไวยากรณ์นะ ผมก็บอกถูกไวยากรณ์แต่ผิดบริบทย้ำกันอีกครั้งนะครับ ถูกไวยากรณ์แต่ผิดบริบทนั่นเองครับ รู้ไหมครับว่าผัวฝรั่งตอบมาว่ายังไง Guys guys stop arguing หยุดการทะเลาะกันเดี๋ยวนี้ Can you guys talk nicely คุยกันดีๆ ได้ไหม แล้วสามีฝรั่งตอบมาว่าไงรู้ไหมครับ I understood my wife from the first sentence already. I เข้าใจเมีย I ตั้งแต่ประโยคแรกแล้ว ไม่ต้องมาพูดกันอย่างนี้ แล้วสามีฝรั่งก็บอกต่อนะครับว่า my wife's English is very good นี่ไงฝรั่งก็ส่งเสริมแล้วก็แนะนำแล้วก็ให้กำลังใจทาดา ผมบอกว่า no it isn't หนังหักหักในอีกแล้วหักมุมอีกแล้วนั่นเองครับ ทุกคนก็ฮู ทำไม Ajarn Chris บอกว่ามันไม่ดีล่ะ ผมบอกว่า your wife's English is good but it could be better แปลว่าอะไรครับ โอ้โห หล่อสุดๆ เทพบุตรขี่ม้าขาว ภาษาอังกฤษของเมียคุณนั้นดีนะ แต่มันดีกว่านี้ได้อีกนั่นเองครับ ดังนั้นวันนี้อยากจะบอกเลยนะครับว่าถ้าเราอยากจะให้ภาษาอังกฤษของคนไทยด้วยกันเนี่ยมันไปได้สูงเนี่ยมันไปได้ไกลหรือมันดีขึ้นและพูดได้เยอะขึ้นเนี่ย เลิกด่าเลิกว่าหลายคนก็จะบอกคุณคริสเนี่ยตัวดีเลย คุณคริสเนี่ยเป็นตัวชอบเหน็บแนมชอบแซวชอบเอามาล้อเลียน คุณครับผมเนี่ยเป็นคนผลิตสื่อ และผมอ่ะเป็นคนที่ใช้ comedy สื่อตลกมาสอน ผมก็ให้ดูนะครับว่าความผิดกับความถูกมันแตกต่างกันยังไง ให้ดูขำๆสนุกสนาน แต่ผมจะบอกเลยนะครับว่าถ้าใครรู้จัก Ajarn Chris ดีมา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา จะรู้นะครับว่าผมเนี่ยตลอดชีวิตผมมาเนี่ยนะครับ ผมอาจจะดูเป็นคนปากไม่ดีบ้าง อาจจะดูเป็นคนที่เหมือนกับนะแบบจริงจังจริงใจไปนิด อาจจะดูเป็นคนที่ตรงไปตรงมาไปหน่อยเนี่ยนะครับ แต่ถ้าคุณรู้จักผมจริง ๆ คุณจะรู้นะครับว่าผมเป็นคนที่พยายามจะให้ภาษาอังกฤษของบ้านเรา win-win มาตั้งแต่ผมเริ่ม ยี่สิบ ปีที่แล้ว และผมก็พยายามจะให้ constructive feedback ในเชิงของแบบติดตลก ติดกวนๆ ติดเหน็บแนม ติดแซวๆนิดหน่อย ดังนั้นวันนี้อยากจะบอกนะครับสุดท้ายเลยนะครับว่า หลายๆ ครั้งเนี่ยนะครับก็คือผมเห็นพี่น้องชาวไทยบางทีทะเลาะกันเนี่ยนะครับ เรื่องของภาษาอังกฤษเนี่ยผมต้องเดินเข้ามาห้ามปรามเนี่ยนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยนะครับ ผมเห็นเหตุการณ์แบบนี้ คนที่ภาษาอังกฤษถูก โดนคนที่ภาษาอังกฤษผิดเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าครอบงำแบบไหนครับเออพี่คะอะไรอะไรเอ่อของมีค่าเนี่ยก็ต้องออกเสียงว่า belongings นะคะงองู อะไรฉันนะนะทำงานมาตั้งนานก็เลย belonging จ้ะ belonging แบบนี้มันผิดนะ แล้วสุดท้ายนะครับ ไอ้คนที่พูดถูกที่รู้ถูกนะครับ ก็โดนคนที่พูดผิดและรู้ผิดเนี่ยนะครับ มาครอบงำอย่าทะเลาะกันเลยครับกับภาษาอังกฤษ อย่าเถียงกัน อย่าว่ากัน อย่าด่ากันครับ ให้สี่ชั้นกันดีกว่าเนาะก็คือ good information ถ้าไม่มี good information หรือไม่แน่ใจก็อย่าทะเลาะกันครับ มาเช็คในโทรศัพท์ มันน่าจะมีคำตอบให้ เราต้องใช้สมาร์ทโฟน เหมือนเป็น smart owner สิครับ สอง คือ instructions วิธีการรูปแบบขั้นตอน สาม ก็คือ innovation ก็คือนวัตกรรม และ สี่ ก็คืออะไรครับ ก็คือ inspiration แต่ สี่ อย่างนี้เรามอบให้ด้วยอีก สอง ชั้นคืออะไรไหม ด้วย good intentions ก็คือความตั้งใจที่ดี และ good interactions แล้วการปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันที่ดี ผมว่าน่าจะดีที่สุดเลยนะครับ ดังนั้นนะครับ อยากให้ประเทศไทยเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง ชาวไทยทั้งประเทศจะต้องคิดแบบ win-win ไม่ใช่แค่กับภาษาอังกฤษนะครับ กับการใช้ชีวิตทุกอย่างนะครับ คือฉันชนะ ฉันก็จะพยายามให้คนอื่นชนะ หรือฉันยังไม่ชนะ แต่ฉันก็จะพยายามดูคนที่เขาชนะ หรือเขาเก่งแล้ว ว่าเขาทำอย่างไร แล้วก็พยายามเรียนรู้จากเขา แล้วก็หวังว่าเขาก็จะสอนเรา และใครที่ชอบทะเลาะกันกับว่าภาษาอังกฤษใครผิด ภาษาอังกฤษใครถูกเนี่ยนะครับ บางครั้งหยุดทะเลาะและหยุดมั่นใจ แล้ว double check ในสมาร์ทโฟนหรือแหล่งข้อมูลที่ดี อย่าทะเลาะกัน ให้กำลังใจกัน และอยากจะฝากสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ ทีมงานผมบอกสุดท้ายมาหลายรอบแล้วนะพี่ ก็คือในชีวิตของเราบางครั้งเราก็มักจะแสดงออกความคิดหรือความคิดเห็นหรือความรู้หรือความเชื่ออะไรบางอย่าง ที่อาจจะอยู่บนพื้นเนี่ยนะครับของ information ที่มี สาม in ที่น่ากลัวนั่นเองครับ in ที่หนึ่งคืออะไร incorrect information คุณอาจจะได้รับข้อมูลที่ผิดมาก็ได้ ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมถูกหมด ผมก็เป็นมนุษย์บางครั้ง ผมก็ต้องยอมรับว่าบางทีผมก็ผิด ผมก็ต้องเช็คเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับก็คือคุณอาจจะมีข้อมูลที่ incomplete incomplete information incomplete information ก็คือข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์ก็ได้ บางครั้งผมก็ต้องแมนๆกันครับ ผมเป็น native speaker ผมเป็น English teacher ผมก็ยังต้อง double check เลยครับ เออให้สิ่งที่เรารู้เนี่ยมันสมบูรณ์มันถูกหรือยัง หรือเราอาจจะรู้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่ครบ สิ่งที่คนนี้เขาทักท้วงอาจจะใช่ก็ได้ ก็ต้องไปเช็คครับ สาม ก็คือ ingrained information ingrained แปลว่าเอาเมล็ดพันธุ์ปลูกและฝังอบและรมเข้าไป แล้วคุณรู้ได้ไงนะครับว่าข้อมูลที่คุณมีเนี่ยมันทั้งถูกต้องแล้วก็สมบูรณ์หรือเพียงพอเนี่ยนะครับ แล้วก็ถูกปลูกฝังมาจากแหล่งที่ถูกต้อง ฝากไว้เป็นข้อคิด เพราะหลาย ๆ ครั้งครับ แต่สิ่งที่คุณคิดว่าถูกอาจจะผิดก็เป็นได้นั่นเองครับ วันนี้หวังว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษต้องทำยังไง น่าจะเป็นข้อคิดที่ดี ยังไม่ได้สอนภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะครับ แต่น่าจะเป็นข้อคิดที่ดีที่ให้กำลังใจ เพราะวันนี้ชาวไทยหลายคนที่ยังไม่เก่งภาษาอังกฤษและยังไม่มั่นใจกับภาษาอังกฤษ เขาบอกกันเลยครับว่าเขาอยากจะพูดภาษาอังกฤษเยอะขึ้น แต่เขาจำประสบการณ์ในอดีตที่คุณครูเคยด่าลูกศิษย์หัวหน้าด่าลูกน้อง หรือพ่อแม่ด่าลูกหลานว่าภาษาอังกฤษแบบนี้มันผิดนะ มันไม่ใช่นะ ทั้งๆที่สิ่งที่เขาพูดอ่ะอาจจะถูกก็ได้ หรือมันอาจจะผิด แต่ถ้ามันผิดก็ให้กำลังใจกันแบบ win-win English constructive feedback ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับการพูดภาษาอังกฤษด้วยความรักและความเคารพ with love and respect Ajarn Chris ไปก่อนครับ
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.